เรามาคุยกันเรื่อง time frame day โอเคปะพูดผิด time frame เดือนอ่าเรามาคุยกันที่ time frame เดือนนะครับ time frame เดือนเพิ่งจบล่าสุดเราคุยกันว่าอะไรครับเดี๋ยวเดือนจบเนี่ยเดี๋ยวมันต้องย่อขึ้นเดี๋ยวให้เวลามันย่อขึ้นไปก่อนอ่าเราคุยกันไว้นะครับในส่วนของสิ้นเดือนที่แล้วนะครับผมเราตกลงกันไว้ว่าให้มันขึ้นไปก่อนครับเดี๋ยวเราจะหาคำตอบในเรื่องของเวลามีไส้นะครับนี่ฮะเดือนจบทำไส้อ่าตัวอย่างนะครับปีที่แล้วครับไส้ยาวขนาดนี้เป็นแท่ง pin bar นะครับเดือนจบขึ้นไปทำไส้โอเคไหมครับผมระยะการขึ้นทำไส้นะครับตอนนั้นที่คร่าวๆดูเนาะประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นะครับผมและทีนี้พฤติกรรมของล่าสุดนะครับผมราคาติดแนวต้านนะครับสองพันเจ็ดสิบแล้วก็เกิดเป็น pin bar นะครับหรือว่าเป็น pin bar สองแท่งนะครับเป็นองค์ประกอบที่บ่งบอกว่าในอนาคตจะมีแรงขายนะครับแต่พอมาเปิดเดือนใหม่ครับเดือนใหม่นี้นะครับเขากำลังทำตัวย่อขึ้นเพื่อทดสอบในบริเวณแท่งเทียนเดือนนะครับผมงั้นมันหมายความว่าถ้าเราดูเดือนแล้วกว่าจะได้คำตอบโอ้โหต้องรออีกนานเท่าไหร่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นครับเราจะมาซอย time frame กันนะครับโดยที่ผมจะเริ่มจาก day นะฮะผมจะเริ่มจาก day นะก็คือหนึ่งวันเพราะฉะนั้นแล้วผมกดดู time frame month แล้วนะฮะเราจะไปหาคำตอบว่า time frame day อ่ะจะต้องเป็นยังไงไส้ถึงจะจบโอเคไหมไส้ถึงจะจบอ่าเดือนจะต้องเป็นยังไง day ต้องเป็นยังไงนะครับไส้ถึงจะจบไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันนี้ไส้จบปัจจุบันนี้นะครับถ้าเกิดว่าขึ้นไปอีกแสดงว่าไส้ต้องอยู่ด้านบนแล้วอ่ามันหมายความว่าสำหรับเดือนนี้นะครับมีโอกาสความเป็นไปได้สองรูปแบบครับสำหรับทองคำอ่าก็คือถ้าหากว่าต้านปัจจุบันนี้สามารถเอาอยู่นะครับในเดือนนี้มีโฉมเดือนนี้นะฮะแท่งสีแดงจะกลายเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับผมของแท่งเดือนนะครับผมอ่าในกรณีที่ต้านหนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดหกเอาอยู่นี่คือกรณีที่ต้านเอาอยู่นะครับแล้วเกิดสัญญาณกลับตัวด้านในเดี๋ยวจะพาไปดูสัญญาณกลับตัวนะครับต่อไปก็คือถ้าหากว่าต้านนี้ผ่านไปได้นะครับนั่นแหละฮะ สองพัน คิดว่าสัปดาห์หน้าต้องไปหาคำตอบต่ออีกทีสัปดาห์หน้านั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับในส่วนของด่านแรกที่ต้องเจอในคืนนี้ครับก็คือหนึ่งเก้าแปดศูนย์ถึงหนึ่งเก้าแปดหกครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราได้คำตอบว่าโอเคเราจะไปหาโจทย์หนึ่งเก้าแปดศูนย์ถึงหนึ่งเก้าแปดเก้าไอ้เรื่อง สองพัน ตรงนี้ผมคิดว่าไม่ใช่ภายในคืนนี้หรอกคือคืออาจจะขึ้นคืนนี้ก็จริงนะแต่เวลามันจะลงอ่ะมันต้องทำ swing pattern กับตัวใน time frame พวก เอ็ม สามสิบ แล้วค่อยลงแสดงว่าในในค่ำคืนนี้ถ้าเกิดมันพุ่งขึ้นไปอ่ะมันก็จะเป็นไปได้ยากมากที่จะ เกิดสวิงปุ๊บแล้วกลับตัวภายในเสี้ยววินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ก็ต้องรอติดตามนะครับ ใครที่นอนดึกก็รอดูสังเกตว่าจะมีสวิงกลับตัว เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ ไหมก็ลองจับทางดูได้นะครับ ถ้าใครเกิดว่าไม่อยากรอก็พอมันขึ้นไปก็แค่ไปรอสัปดาห์ใหม่นะครับผมยังไงแล้วยังไงก็ต้องมีจุดให้เข้าอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเนาะต่อไปเดี๋ยวเรามาหาคำตอบปัจจุบันกันนะครับ ไปดูของ Day กัน ผมอนุญาตไปกลับที่ราคาสินค้าตัวเดิมนะครับผมเพราะว่าเราเขียนไว้หมดแล้ว อ่า ทีนี้ฮะเรามาวิเคราะห์กันก่อนว่า เฮ้ย ตอนเนี้ย day เมื่อวานมันจบแท่งอะไรครับ จบแท่งเขียวเต็มแท่งแล้วชนแนวต้าน มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าถ้าหากคุณเชียร์ลง day ของวันนี้ต้องจบเป็นกลืนกินแท่งเมื่อวาน จะบ่งบอกว่าไส้ของเดือนแท่งเดือนนะ จบทันที แล้วจุดจุดนี้จะกลายเป็นจุด lower high ได้ ทีนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะจบวันหนึ่งอะตีสี่ตีห้าหลายชั่วโมง เราก็ย่อ time frame โอเคปะย่อ time frame ไปดูคำตอบทีละโจทย์ทีละโจทย์ ย่อ time frame ไป เอช สี่ ปุ๊บ มา เอช สี่ มาดูสัญญาณ price action กันนะครับ สัญญาณ price action ที่เราเจอก็คือที่เราเห็นนะ เอช สี่ เห็นแค่แท่งเดียว คือหมวดหมู่ pin bar ที่ชื่อว่า hanging man เป็นรูปคนผูกคอนะครับ นี่คือลำตัวนี่คือหัวนะครับ จินตนาการเอานะนะครับ ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นสัญญาณ sell ไหม เกิดที่แนวต้านเป็นสัญญาณ sell ได้ เพราะว่าเป็น pin bar ที่ติดแนวต้าน ไม่ใช่ว่า pin bar มาอยู่บริเวณแนวรับ ถ้าหากว่าเป็น pin bar อยู่บริเวณแนวรับ ก็จะเรียกว่า hammer โอเคนะครับ เคยบอกเกี่ยวกับหมวดหมู่ pin bar ไปเลยในคลิปแล้วนะครับผมอ่าลองกลับไปดูได้นะครับ เอช สี่ เราเจอประมาณนี้นะครับ ทีนี้สวิงมันยังไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นผมจะลองกด time frame เอช หนึ่ง ดู เอช หนึ่ง ครับ เริ่มจะชัดเจนนะครับผมเอา เอ็ม สามสิบ เลย นี่ชัดเจนกว่า อ่า เอ็ม สามสิบ เป็นอย่างนี้ครับ มีรูปแบบของไดมานะครับ แต่ว่าแต่นะฮะ แต่ว่าจุดนี้ครับทะลุหรือยังครับสำหรับใครที่ดูคลิปที่ผมอัดก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ สาม นาทีได้มั้ง ผมบอกว่าอะไรฮะ ผมบอกว่าในคลิปนั้นเนี่ย อยากให้ราคาเนี่ยเชียร์ให้มันลงก่อนข่าว ปรากฏว่าราคามันไม่ลงก่อนข่าวครับ เท่ากับว่าขา sell เนี่ยคือ เสียวอยู่นะคำตอบก็คือเสียวอยู่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตามที่ผมคาดการไว้ล่วงหน้านะคืออยากให้มันทะลุก่อน เพราะถ้าเกิดทะลุแล้วมันจะกลายเป็นลักษณะเป็น double top ต่อให้ Nonfarm มันเด้งขึ้นอ่ะ เรายังไงเราก็มองว่ามันจะเป็น คิว เอ็ม แล้วก็ค่อยลงใหม่ ถูกไหม แต่ทีนี้ราคาเนื่องจากไม่ยอมทะลุเป็น pattern เพราะฉะนั้นมันถึงมันจะเป็นอะไรที่อันตรายมากๆครับ อันตรายถึงขั้นแบบ เฮ้ย เสียวตูดเลย <laughs> อันตรายมากๆครับ ก็คือราคามันยังไม่ทะลุ มันหมายความว่ามันก็จะมีโอกาสเป็น pattern กลางทางและทำลักษณะเป็น bullish rectangle อ่านะครับ bullish rectangle ด้วยการที่ break out แนวต้านไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถยืนฟอร์มตัวได้ ไม่วนกลับมานะ ยืนเลยนะครับ ยืนเหนือโซนเนี้ยหนึ่งเก้าแปด เอ่อดูก่อน หนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดหก อันนี้คือยืนเหนือเลย จะกลายเป็น bullish bullish rectangle แล้วก็จะ up ขึ้นไปหาหลัก สองพัน ก็จะเป็นวันจันทร์ แสดงว่าสัปดาห์หน้าเราก็ต้องเฝ้าสังเกตการเพื่อให้ราคาเนี่ยทำจบเทรนด์นะครับ มี pattern กลับตัวแล้วจบเทรนด์แบบนี้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ ความได้เปรียบและความเสียเปรียบเนี่ย มันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งครับ ถ้าเราจะมอง buy อ่ะถ้าเกิดเราจะมอง buy เราก็จะมองว่า เฮ้ย แต่มันติดต้านนะ จะ buy ไปตอนนี้มันก็ติดต้าน ถูกไหมฮะแต่ buy ตอนนี้มันก็ติดต้าน ถ้าหากว่าราคามันเบรกลงแล้วเป็น pattern กลับตัวล่ะ จะทำยังไงคำตอบคือเบรกไว้ก่อน อย่าเพิ่งเทรด ไปเทรดหลังข่าว รอ follow ตามแผนการนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมจะให้ผมแนะนำสำหรับมุมมอง buy ผมแนะนำว่ามุมมอง buy อ่ะควรให้เบรกโดยการที่แท่งเขียวจบเต็มแท่งยืนเหนือ แปดหก ได้ แล้วก็ทุก time frame ยืนเหนือได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ยืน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 แล้วก็ขึ้นต่อได้ นี่คือจะแนะนำไว้ตอนให้ตอนที่ราคาให้เบรกดีกว่า จะปลอดภัยมากกว่า แบบนี้นะครับ หรือว่าใครมีกลยุทธ์เกี่ยวกับ buy stop sell stop ก็ลองไปบริหารความเสี่ยงเอาเอง นี่คือการแนะนำที่ผมแนะนำได้นะครับผม ต่อไปถ้าเป็นในมุมมองของ sell ล่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมพูดเกี่ยวกับ buy อย่างเดียวเลยทำไมไม่พูด sell บ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดวิเคราะห์เกี่ยวกับ sell บ้าง แต่ขอสรุป buy อีกรอบหนึ่งนะครับผม รูปแบบ buy นะครับก็คือตอนนี้ในรูปแบบ buy นะครับใน time frame เอ็ม สามสิบ หรือว่าเทรนของเขาเนี่ยมันเป็นลักษณะของเทรนขึ้นใน เอ็ม สามสิบ โอเคไหมครับ ซึ่งราคาของ เอ็ม สามสิบ ตรงนี้ได้ติดแนวต้านและ pattern นะครับอยู่ตรงกลางนะครับผมไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะเป็น pattern อะไรนะครับ ถ้าคุณไปกด buy ตอนนี้นะครับผมก็ระวังว่ามันจะทะลุลงเพื่อกลายเป็น double double top ในอนาคต หรือเป็น bearish คิว เอ็ม ในอนาคตอ่าต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าราคามันเบรกขึ้นไปได้นะครับ ถ้าหากว่าเบรกแล้วหลอกนะครับผมก็อาจจะกลายเป็นแบบแบบอื่นครับ กลายเป็นพวกเอ่อ triple top ได้เช่นกันนะครับ คือขึ้นไปหลอกแบบนี้กินกิน stop hunt นะฮะ แล้วก็กลับลงมาเบรกลงข้างล่างเป็น pattern กลับตัวลง แบบนี้ก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้สำหรับมุมมองขา buy แสดงว่ามุมมองขา buy คือคุณต้องรอเลยนะครับ ต้องรอให้เบรกแบบนี้ครับ อ่า นี่คือสรุปจบแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงมุมมองฝั่ง sell กันบ้างนะครับ เนื่องจากมุมมองฝั่ง sell ตรงนี้เนี่ย ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะฮะ ชอบแล้วก็เชียร์เหมือนกันนะครับ แอบเข้าข้างตัวเองนิดนึง แต่ก็พยายามอยู่กึ่งกลางนะครับ ไม่ไม่เข้าข้างตัวเองเสมอไปนะครับ ทีนี้ผมจะผมจะวิเคราะห์เกี่ยวกับ เฮ้ย มุมมองลงเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะครับ เราจะเริ่มต้นที่ time frame เอช สี่ จากนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยการที่ดูเทรนหรือว่าตีสวิงหลักนะครับ ตีสวิงหลักมาเลยนะครับ ตีสวิงหลักมา อันนี้คือผมตีรวบนะครับ อ่า ผมตีรวบไว้ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าสวิงหลักเนี่ยนะฮะ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ หนึ่ง เก้าแปดหกแปดห้าแถวนี้ถูกไหมอ่าบริเวณนี้เฮ้ยแสดงว่าสวิงหลักนี้มันสำคัญมากเลยนะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยจะทะลุขึ้นไม่ยอมทะลุนะครับหนึ่งรอบสองรอบเฮ้ยต้านสองรอบแข็งแรงเฮ้ยอันนี้ต้านรอบที่สามข่าวมันจะข่าวมันจะแรงขนาดไหนเชียวถ้าเกิดข่าวแรงได้ต้องทะลุบินแล้วอ่าแสดงว่าฝั่ง sell มีโอกาสไหมฝั่ง sell มีโอกาสอย่าเพิ่งตัดใจไปแต่ก็ต้องมีจุดยอมแพ้ด้วยนะเออนะครับไม่ใช่ว่าฟังแบบนี้แล้วมีกำลังใจฮึดสู้เติมพอร์ตสู้เอาไม่เอานะครับผมไม่แนะนำเท่าไหร่ทีนี้ครับฝั่ง sell นะครับมีโอกาสเกี่ยวกับในส่วนของเฮ้ยแนวต้านเขาติดกันหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งทีนี้เมื่อติดแล้วมันมีอะไรที่มันนอกเหนือกับ pattern ไอ้ double top ไหมมี pattern อย่างอื่นที่แบบพอจะอ้างอิงให้มันลงได้ไหมมาฟังกันนะครับว่า pattern อะไรนะครับ pattern นี้นะครับเราเคยได้วิเคราะห์ในส่วนของ Time Frame Day ไปแล้วนะครับชื่อว่าสามเหลี่ยมปากลำโพงนะครับสามเหลี่ยมปากลำโพงนะครับจะมี step ในการเคลื่อนที่หรือว่าการทำสวิงเจ็ดตำแหน่งนะครับตำแหน่งแรกนะครับคือจะเป็นจุดกำเนิดของ High นะครับก็คือจุดบริเวณ High แรกนะครับก็คือจุดที่หนึ่งนะฮะจุดที่สองคือจังหวะสวิงล่าสุดของ low นะครับอ่าและจุดมันก็จะทำตำแหน่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะทำสวิงจบนะครับแล้วก็เราจะวางตำแหน่งไว้นะครับนี่คือจำนวนที่สี่นะครับและตำแหน่งที่ห้าอยู่บริเวณนี้นะฮะตำแหน่งที่ห้านะครับตำแหน่งที่ห้าอยู่บริเวณนี้อ่าห้าอยู่บริเวณนี้นะครับแล้ว pattern เนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อมันจะมีหกกับเจ็ดครับแต่ทีนี้ครับการที่จะไปหาหกครับรู้ไหมครับว่าหกอยู่ตรงไหนครับหกผมคาดการแถวบริเวณหนึ่งเก้าสี่ห้าแล้วจะกลับขึ้นมา test ราคาหนึ่งเก้าห้าหนึ่งถึงหนึ่งเก้าห้าห้าเป็นจุดที่เจ็ดนะครับผมและจุดตรงนี้หาสัญญาณกลับตัวแล้วทิ้งยาวยาวไปเลยนะครับยาวไปเล่นขาลงต่อนะครับ lower low lower high เล่นตามเทรนไปต่อเลยนี่คืออนาคตค่อยว่ากันใหม่ขอให้เกิดขึ้นจริงก่อนแต่ทีนี้ผมจะบอกนิดนึงว่าการที่มันจะไปหาหกได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าอะไรครับก่อนจะไปหาหกภาพเล็กต้องเคลียร์ให้จบก่อนอุปสรรคการที่ไปหาหกมีอะไรบ้างครับจดเลยนะครับผมการที่จะไปหาหกได้คือ step แรกครับหนึ่งเลยเรื่องเดิมครับในส่วนของหนึ่งเก้าเจ็ดสี่หรือ neckline ตรงนี้ครับขออ้างอิงว่าลักษณะมันหน้าตาเหมือนเป็นอะไรเนี่ย head and shoulder เหรอประมาณนี้อ่ามองได้ปะอ่าก็ลองจินตนาการดูนะครับอ่านี่คือด่านแรก pattern นี้ต้องเคลียร์ต้องทะลุหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ลงมาให้ได้ก่อนทีนี้ครับนี่คือด่านแรกของขา sell ครับอ่าฮะพอฟังด่านแรกเสร็จเรียบร้อยครับอย่าเพิ่งชะล่าใจครับมันจะเจอด่านสองครับคุณลองกด เอ็ม สามสิบ เอ็ม ที โฟร์ ของคุณนะฮะคุณจะเจอว่าตรงนี้มี rally base แล้วก็ rally มี demand แฝงอยู่ครับราคาหนึ่งเก้าหกหกถึงหนึ่งเก้าหกเก้า ครับผม จุดนี้ครับผมไม่การันตีว่าจะเด้งหรือไม่เด้งแต่ให้ระวังว่ามีโอกาสแล้วกัน ผมเลยมองว่าต่อให้มันเด้งก็จริง ผมก็จะมองว่าโอเค เด้งเพื่อทำ คิว เอ็ม เพราะราคาถูก confirm ไปเรียบร้อยแล้ว หรือว่าทะลุ neckline จะ confirm เป็น คิว เอ็ม ได้ อนาคตก็จะลงแบบนี้ อ่านี่คือด่านสองเคลียร์นะ แต่ทีนี้ครับ ถ้าจุดระวังของเรา มันไม่ได้เด้งแรงหรือว่าไม่ได้เด้งอะไรน่ากลัวอย่างที่เราคิด แต่ให้เราระวังไว้ก่อน ถ้าเกิดเราทำใจในเรื่องของการสวิงได้ แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นตามจริงนะครับ มันก็มีสิทธิ์ที่จะทะลุ demand ไปเลยก็ได้ นี่คือด่านสองเพราะฉะนั้นเคลียร์ให้ได้ด่านหนึ่งกับด่านสอง ต่อไปครับด่านสามครับก็คือไอ้ swing low นี้เลยนะครับ low นี้นะครับ ห้าแปดหกสิบเอ็ด อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะคาดว่าอาจจะติดสั้นๆเล็กๆน้อยนะครับ หรือไม่ก็ทะลุลงไปเลย แนวรับเดิมครับยังคงมองว่าอาจจะรับอยู่ แล้ววันจันทร์ค่อยไปซื้อใหม่ แต่ซื้อรอบนี้อาจจะซื้อน้อยแล้วเพราะว่าโดนแรงวันศุกร์เทขายหนักนะครับ เพราะฉะนั้นโฟกัสแรงขายน้อยเข้าไว้ พอแรงขายน้อยนะฮะราคาจะ breakout ลงมาแรงมากๆครับ จนไปกระทั่งจุดที่หกครับ จุดที่หกครับบังเอิญมากๆครับ ไม่รู้ว่าทฤษฎีนี้มันเป๊ะหรือเปล่า แต่มันบังเอิญจริงๆครับว่าจุดที่หกนั้นไปตรงกับ demand zone rally base rally ใกล้แถวบริเวณนั้นครับ และทำให้ราคาเด้งกลับไปที่จุดที่เจ็ดจุดที่เจ็ดครับก็คือแนวต้านเพราะว่าตอนนี้เราเห็นอ้างอิงแค่ตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดมี supply ใหม่ก็ค่อยไปอ้างอิงจาก supply ก็ได้นะครับผม จึงคาดการณ์ว่าตรงนี้จะกลายเป็นจุดที่เจ็ด อนาคตก็ลงยาว new low เลย โอเคปะอันนั้นก็ค่อยว่ากันใหม่ในเรื่องอนาคตนะครับผม ทีนี้ทีนี้ตัวอย่างนะครับมีให้เห็นแล้วนะครับ time frame day กลับมาทบทวนนิดนึงครับ time frame day ขอใช้กราฟนี้มันไม่รกอ่ะ time frame day นะครับมาดูตัวอย่างกันนะ ดูนะฮะ ราคาขอโยงลูกศรนะ high ที่เราคุยกันว่า หนึ่ง คือทำ high แรกนะครับ สอง คือ low ล่าสุด สาม คือ high swing ใหม่นะครับล่าสุด สี่ ก็คือ low ล่าสุดนะฮะห้านะครับขึ้นไปทำ new high ใหม่ แล้วก็ หก ลงมาทำแนวรับอ่ะมันก็ไปมันมี เอช สี่ ตรงนี้นะฮะติดแนวรับอยู่บริเวณนี้ถูกไหมหกมานะครับจากนั้นย่อกลับขึ้นไปเจ็ดนะครับไปกดที่ เอช สี่ เราจะเห็นว่ามันมีแนวรับจุดที่หกก็เลยลงมารับที่หกนะครับจากนั้นเราก็ตีต้านที่จุดที่เจ็ดนะครับมันก็จะขึ้นไปทำ pattern จุดที่เจ็ดแล้วก็จะมี pattern กลับตัวอ่านี่คือเป็นลักษณะ sideway นะครับสองรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยมีจุดกลับตัวอยู่อ่าพอเจ็ดออกมาปุ๊บราคาก็เลยร่วงต่อเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถเอาอดีตมาอ้างอิงกับพฤติกรรม pattern ปัจจุบันนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝั่ง sell มันจะได้เปรียบก็ต่อเมื่อผ่านด่านนี้ให้ได้ครับด่านนี้ครับต้องทะลุให้ได้ครับมันหมายความว่าขา sell นี่คือมีความหวังนะเป็นกำลังใจให้แต่ยังไงก็ตามนะครับผมต้องยอมรับความจริงให้ได้นะครับถ้าเกิดมันทะลุแล้วหรือว่ามันบินไปนะครับแล้วไม่กลับมาอันนี้บอกตรงๆว่าสัปดาห์หน้าต้องวางแผนใหม่เพราะมันจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้มันก็มีความเป็นไปได้นะแต่แต่นานๆทีผมจะเห็นนะนานๆทีผมจะเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันจะขึ้นขนาดนั้นเนี่ยผมคิดว่าไปรอสัปดาห์หน้าให้มันเกิด pattern กลับตัวดีกว่าเพราะว่า ถ้าคุณกด time frame day คุณจะเหอะคุณจะเจอว่า time frame day อ่ะมันมี supply อยู่ตรงนี้ครับอ่าที่วงกลมเนี่ยเนี่ยครับไปรอขายราคา supply ด้านบนก็ได้เนี่ยครับโซนใหญ่ด้วยขายของแพงดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการเทรด day trade นะฮะก็เป็นการรับความเสี่ยงไป ถ้าเกิดคุณจะเจอข่าวนะครับผมถ้ามันจะขึ้นขา sell คุณก็ต้องยอมแพ้นะครับขา buy ก็จะหวานเจี๊ยบโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขา sell เข้าเงื่อนไขขา sell ก็จะหวานเจี๊ยบ ขา buy ก็จะเจ็บจี๊ดอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะก็ขอสรุปขา sell ก่อนนะครับเมื่อกี้สรุปขา buy หมดแล้วเนาะทีนี้มาสรุปขา sell นะครับขา sell สรุปก็คือมี pattern ที่เรียกว่าอ้างอิงมาจาก pattern สามเหลี่ยมปากลำโพง โดยการสร้างพฤติกรรมทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่ง ปัจจุบันนี้สร้างมาแล้ว ห้า ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วราคาเป้าหมายของเราตำแหน่งที่ หก คือต้องลงไปหา หนึ่งเก้าสี่ห้า แต่จะลงยังไงต้องผ่านด่านนี้ก่อนครับ ก็คือด่านเส้น neckline หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ ต้องทะลุให้ได้เสียก่อนนะครับ คือด่านแรก ด่านที่ สอง คือเราวางว่า demand เก่าตรงนี้นะครับล่าสุดตรงนี้นะ หนึ่งเก้าหกหก หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับ อาจจะเด้งไปทำ คิว เอ็ม ก็เป็นไปได้นะครับ หรือไม่อาจหรืออาจจะไม่เป็นไปได้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ทะลุลงก็โฟกัสลงต่อได้นะครับ แต่ก็ให้ระวังเฉยๆว่าอาจจะเด้งทำ คิว เอ็ม ก็ได้นะครับ เป้าหมายก็คือลงด่านแรกด่านที่ สาม แนวรับตรงนี้แล้วค่อยไปหาด่านที่หกอ่าพูดผิดด่านที่ สี่ ก็คือจุดที่ หก นะครับผมแล้วก็วันจันทร์ค่อยเทรดใหม่นะครับเผื่อมันย่อขึ้น อันนี้คือภาพรวมของขา sell ก็ทั้งหมดจบเป็นที่เรียบร้อยครับกับการที่วิเคราะห์แนวโน้มแล้วที่เหลือเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับ ใครคิดเห็นยังไงกับรูปแบบการวิเคราะห์แบบนี้บ้างครับผมขอคอมเมนต์หน่อยเร็วนะครับ ขอคอมเมนต์หน่อยเร็วคอมเมนต์มาหน่อยเหมือนคือวันนี้เหมือนจะพูดเร็วแต่พยายามควบคุมความเร็วให้ชัดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าพูดเร็วไปแล้วฟังไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคไหมขออภัยขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเนาะมาตื่นเต้นปะตื่นเต้นไหมหรือว่าผมพูดเร็วทำให้ทุกคนตื่นเต้นอ่าพอคือทุกคนฟังแล้วว่าพอจะเข้าใจเหตุผลไหมครับ คือไม่อยากจะให้แบบ buy เลย sell เลยอ่ะมันมันดูไม่มีอะไรนะครับ จริง ๆก็ทำได้นะ แต่มันไม่ใช่คอนเซปต์ในไลฟ์ของผมอะ <laughs> โอเคไหมไม่งั้นไลฟ์มันจบเร็วมันไม่มีอะไรนะครับ นอกจาก buy sell อย่างน้อยก็ขอมีสาระบ้างเหอะ อ่ะที่เหลือทุกคนสามารถยอมรับความเสี่ยงกันเองได้ใช่ไหมครับ ยอมรับความเสี่ยงกันเองได้นะ ขอขอพูดอีกครั้งนะครับ เกี่ยวกับข้อระวังนะครับ อ่ะอันนี้คือเตือนนะฮะไม่เตือนให้ระวังไม่ใช่ไม่ใช่เตือนให้กลัวนะฮะ อ่ะอีกรอบนึงนะฮะก่อนที่จะข่าวออก ข้อควรระวังเมื่อเราเจอข่าวนะครับก็คือ slippage นะครับ slippage มีสิทธิ์ที่จะเอ่อดัน เอส แอล ได้หรือว่าดัน ที พี ได้นะครับ เวลาเสียเท่าเดิมก็อาจจะเสียมากกว่าเดิมนะครับ เวลาได้เท่าเดิมอาจจะได้มากกว่าเดิมนะครับ นี่คือ slippage ที่ที่คุณต้องเจอนะครับ ส่วนของ slippage ก็แล้วแต่โบรกเกอร์นั่นเองนะครับ ส่วน stop hunt นะครับ stop hunt ก็คือการที่หลอกกิน เอส แอล โอเคป่ะหลอกกิน เอส แอล แล้วกลับมาที่เดิมนะครับ อันนี้คือเป็น พื้นฐานเลยนะครับกับนักเทรดที่ต้องเคยเจออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการเทรดเมื่อเจอข่าวนะครับสิ่งเหล่านี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นคุณอยากจะออกลบคุณเป็นคนตัดสินใจเองแล้วนะครับว่าคุณต้องใส่ชุดเกราะไหมนะครับที่เหลือก็อยู่ที่คุณแล้วนะครับผมเป็นคนนำทางให้ที่เหลือก็ลองหาเหตุผลหาควบคุมความเสี่ยงให้ด้วยตัวเองนะครับทางที่ดีก็คืออย่าให้ตัวเองเจ็บโดยการที่เรื่องเงินมันไม่สำคัญเท่ากับจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นก็ปรับความคิดใหม่นะครับแล้วลองปรับจิตใจให้ให้เข้ากับสไตล์ที่คุณชอบพอนะครับอ่ะตามนี้เลยนะครับผมตามนี้เลยนะครับในส่วนของ stop loss อะไรพวกนี้คุณก็ลองไปวางกันเองได้นะครับว่าจะวางเหนือโซนเท่าไหร่นะครับวางใต้โซนเท่าไหร่แล้วแต่ขาที่คุณจะเล่นนะครับผมอ่ะตามนี้แหละครับไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับมารอเชียร์กันดีกว่าว่าวันนี้ขา buy จะชนะหรือขา sell จะชนะอ้าวขอเสียงหน่อยเร็วใครเชียร์ขา buy พิมพ์มาใครเชียร์ขา sell พิมพ์มานะครับผมอ่าตื่นเต้นนะดิตื่นเต้นนะดิจริงๆเนี่ยคนดูบอกว่าจริงๆไม่ตื่นเต้นหรอกมึงพูดดิกูตื่นเต้นเลยเนี่ย <laughs> เออนะครับผมส่วนตัวผมก็ล็อกกำไรปิดกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือไม้แบบ limit เออเหลือไม้แบบเอากำไรมาเทรดคือจริงๆแล้วว่าข่าวมันมีแค่เดือนละครั้งเองถ้าจะแพ้ก็ปล่อยมันแพ้ไปเพราะว่าเราไม่ได้แพ้แค่เออแบบต้อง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 มานั่งแพ้วันข่าวอย่างเดียวหรอมันไม่ใช่ถูกไหมเออนะครับวันอื่นทำวันปกติยังทำเงินได้เลยทำไมเราต้องมามามาหวังอะไรกับ Nonfarm ด้วยถูกป่ะเทรดปกติยังเผยเผยยังได้เงินเยอะกว่าอีกนะครับบางเดือนเนี่ยก็เทรด Nonfarm เหมือนถูกหวยอ่ะแล้วคุณลองคิดดูนะซื้อหวยกี่งวดกว่าจะถูกโดนกินไปเท่าไหร่เหมือนกันเนี่ยคุณมาเทรด Nonfarm อ่ะแล้วมาอยู่ตรงกลางไม่ยอม confirm เนี่ยนะครับนะฮะสมมติคุณคุณเทรดงวดนี้นะครับผิดอ่ะคุณเสียคุณไปเทรดงวดหน้าผิดคุณเสียอีกเดือนนึงคุณไปเทรดนะครับแล้วก็ได้ลองหักลบกันเอ้ยที่กูได้มาหนึ่งเดือนนั้นแล้วก็เสียไปสองเดือนเอ้ยมันก็เท่าทุนนี่หว่าสรุปกูเทรด Nonfarm ไปเพื่ออะไรวะเนี่ยเออนึกออกปะเพราะฉะนั้นแล้วก็มันก็อยู่ที่การตัดสินใจว่าเอ้ยเราจะชนข่าวไหมหรือว่าไปเทรดหลังข่าวดีนะครับแต่ขออธิบายนิดนึงนะว่าเฮ้ยถ้ายิ่งข่าวจบยิ่งดีมันจะชัดเจนมากเลยว่าจะไปยังไงต่อแล้วเล่นตามแผนต่ออันเนี้ยช่วยได้จริงๆไปเทรดหลังข่าวได้ครับเทรดหลังข่าวช่วยได้จริงๆนะเพราะว่าถ้าเกิดอ่ะสมมติมันลงมาทุบลงอ่ะเฮ้ยมัน breakout pattern มานะฮะเผื่อมันเด้งขึ้นอย่างเงี้ยคุณก็โฟกัส sell จากจุด คิว เอ็ม ก็ได้ไงถูกป่ะถ้าเกิดคุณเล่นเทรดหลังข่าวอ่ะอ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับปลอดภัยหรือว่าถ้าเกิดจะเทรดหลังข่าวตอนที่มันพุ่งขึ้นอ่ะคุณก็นั่งรอไงว่าเอ้ยมันจะ breakout จริงไหมถ้ามัน breakout จริงอ่ะค่อยเทรดตามกราฟถ้าเกิดว่าเบรกหลอกรอให้ราคากลับลงมาคุณก็เทรดตามกราฟมันอาจจะหลอกขึ้นก็ได้แล้วก็ลงมาเห็นไหมทุกอย่างคือผมมองว่าเราควบคุมได้ครับเพียงแค่วันนี้เราอาจจะไปใจร้อนแบบเฮ้ยรีบเข้ากระโดดเข้าก่อนดีกว่าว่ะนะครับก็ระวังข่าวไว้ด้วยอ่ะอีกไม่กี่นาทีนะครับข่าวจะออกแล้วนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับฝั่ง buy และฝั่ง sell กันนะครับว่าวันนี้ใครจะเจ็บจี๊ดและวันนี้ใครจะเจ็บเจี๊ยบเจี๊ยบนะครับราคา sell ลงมาอย่างนี้ลงมาแบบนี้น่ากลัวไหมฮะน่ากลัวจะเด้งขึ้นหรือเปล่าหรือว่าจะลงจริงๆครับลงแบบนี้จะหลอกหรือเปล่าครับอย่าให้กำลังใจขา sell นะครับลงแบบนี้ขา sell ต้องปิดกำไรก่อนหรือเปล่าครับทุกคนขา sell ต้องปิดกำไรก่อนหรือเปล่าฮะหรือจะลงจริงจังหรือจะลงหลอกยังไงกันครับเนี่ยทะลุแล้วแต่มีการทิ้งไส้นะฮะราคาตอนนี้คือเหมือนจะยังไงครับให้ความหวังขา sell หรือเปล่าครับให้ความหวังแล้วจะกลับไปขึ้นเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะอันตรายแล้วนะฮะใครที่รู้แล้วนะฮะตัวเลขตัวเลขตอนนี้มากกว่ารอบที่แล้วหรือว่าน้อยกว่าที่แล้วนะฮะรีบบอกใต้คอมเมนต์มาเลยนะฮะโอ้โหราคาทุบลงนะฮะไม่ตื่นเต้นเลยนะฮะทุบแค่กี่จุดห้าร้อยจุดนะฮะโอ้โหก็ถือว่าชน ที พี ไปนะฮะอ่ะมาอธิบายมาพากกันต่อดีกว่าว่าขณะนี้นะฮะมีการทิ้งไส้ครับและก็ทำหน้าทีเหมือนจะเฮ้ยจะขึ้นหรือเปล่าวะกักกักนะครับเอาไงดีมึงจะซื้อหรือมึงจะไม่ซื้อเอายังไงดีมึงบอกกูหน่อยนะฮะกูจะทุบแล้วนะฮะกูจะทุบแล้วยังไงมึงจะซื้อไหมมึงไม่ซื้อกูทุบนะอ่านะฮะคุยตัวเองนะฮะคุยกับตัวเองนะฮะทะลุแล้วฮะมีการทะลุแบบนี้มาแล้วนะฮะมารอลุ้นกันเลยนะครับว่าทะลุแบบนี้แล้วจะมีโอกาสไปต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาติดแนวรับนะฮะอ่าเอาชัวร์ๆเลยนะฮะขา sell ขา sell ไปร้อยทะลุแล้วไปเด้งแล้วทำ pattern คิว เอ็ม น่าจะรอดตอนนี้เก็บเก็บ <laughs> เก็บ follow ตามแผนอ่ะตอนนี้ขา sell รอ step ต่อไปคืออะไร step ต่อไปคืออะไรครับขา sell ทุกคนตอนนี้ทะลุมาแล้วทะลุแล้วต่อไปคืออะไรพูดมาตามแผนของเราคืออะไรอ่าขา buy ขา buy ไม่เจ็บจี๊ดนะขา buy ไม่เจ็บจี๊ดนะไม่ไม่ไม่ได้ไปเหอะไปกด buy ตรงนี้เนาะอ่าขา buy น่าจะหวานเจี๊ยบเมื่อวานไปแล้วไงวันนี้ขา sell เขาขอบ้างอ่า step ต่อไปของเราคืออะไรครับตอนนี้ทะลุแต่ว่าติดแนวรับอยู่แสดงว่าเราต้องรอให้ชัดเจนครับรอจนกว่าจะชัดเจนก็คือปิดต่ำกว่าแท่งเทียนครับอันนี้รอตามแผนเลยโอเคนะโอเคถือว่าทุกคนรับทราบเนาะก่อนหน้านี้ผมทำเสียงตื่นเต้นเป็นภาคนี้ทุกคนตกใจกันไหมฮะกลัวทุกคนตกใจคือไม่หรอกคือก็กลัวทุกคนแบบจะเหงานะครับก็เลยต้องพากเสียงแบบนั้นนะครับเออสงสัยไหมลงแบบนี้ทำไมผมไม่ตื่นเต้นผมทำไมผมไม่ไม่ตื่นเต้นแล้วไม่ดีใจนะครับเพราะว่าอะไรแล้วฮะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเราทำตามแผนเรายึดแผนเลยเออนี่คือต้องบอกว่าตัวของผมเองยอมเสียตามแผน <laughs> ยอมเสียตามแผนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วขา sell พูดพร้อมกันว่าว่าอะไรครับเฮ้ยจะช้อนเหรอ <laughs> เอาให้เอาให้ชัวร์นะแสดงว่าคุณจะสังเกตเอ้ยคุณแสดงว่าคุณเชื่อมั่นกับแผนการสามเหลี่ยมปากลำโพงมากเลยนะเออแสดงว่าคุณเชื่อมั่นกับแผนนี้มากเลยแต่แต่ส่วนตัวของผมผมจะเล่นแต่ขา sell แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าราคามันเอ่อมัน confirm ตาม step ที่ที่เราวางไว้นะผมก็จะรอเด้งแล้ว sell อะไรอย่างนี้เนาะอันนี้คือต้องขอส่วนส่วนตัวผมจะเป็นคนที่ชอบเล่นตามเทรนด์อ่าถ้าเกิดว่าเทรดสวนเทรนด์เนี่ยพลาดนะครับมีนะครับไม่ได้ขายฝันนะฮะมีเมื่อวานก็เจ็บจี๊ดบอกตรงแต่วันนี้หวานเจี๊ยบแล้วครับผม <laughs> วันนี้เก็บสามรอบนะฮะ รอบ sell รอบแรกนะครับ แล้วรอบสองแล้วก็รอบสามพูดว่าอะไรดีครับ เออหวานเจี๊ยบนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่ากำไรชุดแรกเคลียร์ต่อไปรอบสองคือรอแผน อย่าอย่าอย่าพึ่งดีใจจนเกินไปนะครับ เพราะว่าผมก็เฉยๆ เพราะว่า ที พี มันมันเรื่องธรรมดานะครับ มันชนบ่อยอยู่แล้วมันก็เฉยๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เราโฟกัสแผนต่อ อย่าเขว อย่าเขวเรื่อง panic อ่ะมาเตือนกันนิดนึงดีกว่าว่าอย่า panic อะไรที่มันกระตุก อย่า panic อะไรที่มันเป็นแค่เสี้ยววิ พยายามโฟกัสภาพใหญ่แล้วรอ อย่าไปดู เอ็ม หนึ่ง อย่าไปดู เอ็ม ห้า มันดูแล้วมันปวดตับนะครับ มันต้องมานั่งเฝ้าจอ เพราะฉะนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นแผนไหนก็ตามนะครับผม ไอ้เงินน่ะเราเก็บมาเรียบร้อยแล้ว แต่เราอ่ะต้องรอทำตามแผน อย่าไปวู่วามรีบกระโดดตามแผนครับ ถ้าวันนี้เรากระโดดก่อนตลาด บางทีเราอาจจะรอนานจนแบบอยากจะ cut แต่พอ cut สุดท้ายราคาไปตามแผนต่อ เราก็จะเสียเปรียบ เห็นไหมนี่มันอยู่ที่มันอยู่ที่จิตใจเราเลยครับ เราต้องควบคุมจิตใจเราให้ได้ก่อนนะครับผม โอเคนะสำหรับวันนี้ทุกคนโอเคไหม <laughs> ทุกคนโอเคไหมนะครับสำหรับวันนี้เป็นการที่วางแผนอธิบายแนวทางและเหตุผลนะฮะจบภายใน ยี่สิบ นาทีโอ้โหปรบมือครับ อธิบายเร็วมาก ปกติใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ เตรียมตัวมาดีครับ ชนะเลิศใช่ไหม <laughs> TikTok อ่ะขอบคุณนะครับผมอ่านะฮะสามารถสนับสนุนด้วยการส่งไอติมได้นะครับผมนะฮะเป็นแรงกำลังใจผมหน่อย ตอนนี้รอ step ต่อไปนะครับทะลุแล้วรอให้มัน breakout แนวรับให้ได้ก่อนนะครับ step ต่อไปก็คืออ่าทำ คิว เอ็ม นะครับ หรือว่ากลับมา test ราคาก็โฟกัสหาจุดลงนะครับ ตอนนี้อย่าไปถ้าเกิดว่าอยากจะเทรดชัวร์ๆคือถ้าเกิดว่าคุณเล่นในแท่งเนี้ยเอ่อใน เอ็ม หนึ่ง อ่ะมันจะแบบวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะปวดหัวปวดตับครับผมรออะไรที่มันชัวร์ๆดีกว่าอ่าขอบคุณนะครับโอ้สำหรับไอไอศครีมนะฮะโอ้โหขอบคุณมากๆครับพี่เอ๋นะฮะขอบคุณมากครับผมขอบคุณทางเฟซเพจ Facebook ด้วยนะครับอ่านะฮะที่กดไลค์กดแชร์กันเยอะมากเลยนะครับตอนนี้เข้าแผนไหนนะครับตอนนี้เข้าแผน sell ในเงื่อนไขแรกครับโดยการที่ทะลุ ไอ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ก่อนนะครับแต่ตอนนี้เงื่อนไขของเขาคือคือยังเหลือด่านสองครับด่านสองคือต้องมา test ราคา new low บริเวณ หนึ่งเก้าหกหก หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับเพื่อให้ราคาเนี่ยมีการอ่าเด้งเพื่อที่จะทดสอบจุดที่มันเพิ่งทะลุมาเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้มันเข้าแผน sell อยู่นะครับแผน buy คือยังไม่เข้านะครับแผนแผน buy คือต้องเหนือราคานี้ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันศุกร์ด้วยนะครับก็ลองพิจารณาดูได้นะครับว่าปกติวันศุกร์เขาชอบทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นให้เราดูจากภาพปัจจุบันก่อนนะครับว่าปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะฮะแล้วก็ค่อยๆเรียงทีทีละ step ไม่ต้องรีบนะครับเนาะ step แรกของเราผ่านมาแล้วเนาะที่เหลือก็รอ step สองนะครับโดยการเด้งแล้วอ่า test ราคานะครับแล้วก็ไปรอสัญญาณกลับตัวตามนี้เลยนะครับหมดเปลือกแล้วไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับผมพูดหมดเปลือกแล้วจริงๆนะนะครับคือวันนี้เตรียมใจและก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีแล้วก็ใส่เสื้อแดงเสื้อแดงนี้ไม่ใช่ว่าแปลว่าพอร์ตแดงนะฮะแปลว่าแท่งสีแดงนะครับผมเออ อ่ะตามนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะครับทุกคน
A few moments later.